ส่วนผสมก็จะมีใบยี่หร่าครับ พริกกระเทียมพริกแห้งนะฮะ แล้วก็เนื้อชายโครงวัวนะฮะ ก่อนอื่นเรามาหั่นกันก่อนครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ ก็ผมจะนำไปปั่น มันจะเป็น เป็น เนื้อสับนะฮะ ผมไม่สับจะปั่นเอา เนื้อพวกนี้มันจะมี มันปนด้วยนะฮะ แล้วก็บางส่วนบางชิ้นก็จะมีเอ็นแทรกอยู่ นะครับ ปั่นเนื้อให้แหลกนะครับ นะครับ จะได้ประมาณนี้ โอเคเราไปผัดกันครับ ใส่พริกแห้งครับ พริกแห้งกับกระเทียม อันนี้ผมก็จะปั่นนะฮะ ไม่ได้ตำ เพราะว่าสามารถ ให้กินไปพร้อมๆกันได้เลยฮะ จะได้แหลกละเอียด กับตัวเนื้อสับนะฮะ ผัดให้หอมนะครับ ตามด้วยเนื้อสับฮะ ผัดพอเกือบๆสุกเลยนะครับ สักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ ผัดแห้งๆครับนี้ ปรุงรสด้วย ซอสหอยนางรมครับ รสดีเล็กน้อยครับ น้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฟ้าเขียวครับ แค่นี้ครับ ผัดง่ายๆแห้งๆ เร่งไฟแรงเลยครับนี่ คือจริงๆมันเหมาะสำหรับ ราดข้าวก็ได้ครับ เป็นกับแกล้มก็ดีครับ ตอนเย็นครับเหมาะสำหรับช่วงเนี่ยเทศกาล ช่วงนี้ผมลงคลิปก็น่าจะ นะครับ ช่วงปีใหม่พอดีเลย วันนี้วันที่ยี่สิบแปดฮะ ชิมรสชาติครับ ผมกิน เผ็ด เค็มนิดหน่อยครับ หวานปลายลิ้นฮะ แค่นี้เองครับ ใครกินเค็มอย่างเดียวก็แล้วแต่ครับ สูตรใครสูตรมันครับ มันไม่มีอะไรตายตัว เพราะว่า คนเรากินรสชาติไม่ ไม่เหมือนกันเลยนะฮะ นี่ครับ พอสุกแล้วใช่ไหมฮะ ฉีกใบยี่หร่าไปครับ ผมไปผัดต่อให้หอม ง่ายๆเมนู ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดนิ้วโป้งให้ด้วยนะครับ นิ้วโป้ง นิ้วอย่างอื่นไม่เอานะครับ เนี่ยเสร็จแล้วฮะ หอม ราดข้าวนะ ข้าวสวย ร้อนๆ โอเค เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ